โอเค
โอเคสวัสดีครับ วันนี้ผมมาปั้น หุ่นเอเวนเจอร์แล้วก็หุ่นสัตว์สัตว์ประหลาดนะครับ
สัตว์ประหลาดนะครับ
อันนี้อันนี้คือสัตว์ประหลาดประหลาดนะครับ มันชื่อโอริโตเออี
โอ้
อันนี้มันสไปเดอร์แมน อันนี้ไอรอนแมน
ไหนไหนไหนสไปเดอร์แมน
อันนี้
นี่ไอรอนแมน
เนี่ยครับสไปเดอร์แมน อันนี้อันนี้ฮักครับ
โอ้โห นี่เป็นจินตนาการของเด็กนะครับ เด็กคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ
คลาสสิกครับ
อ๋อคลาสสิกนะครับ ปั้นนะครับ
ส่วนหนูทำกลางบ้านกาลีไม่ค่อยเก่ง
โดย โดยใช้ดินน้ำมัน อ่า ส่วนอีกคนนึง พี่สาวชื่อ
แต่งเพลง
เสียงเพลง
พอจบ
ทำการบ้านด้วยตอนนี้นะครับ
อยู่ปสอง
อยู่ปสองนะครับ
จบ
ช่วงนี้โควิดนะครับ
อันนี้ไม่ทำกลางบ้านเลย
อันนี้ปั้นเสร็จก่อน ค่อยทำใช่ไหมคลาสสิก
ใช่ครับ
โอเค
เรียนหนังสือไม่ค่อยเก่งคนปั้นนั้นนะ
ฮัลโหล
จักรแล้เป็นไรบ้างเนี่ย
แล้วหนูเรียนเก่งใช่ไหม
พ่อด้วยไอ้หนุ่มจักรแล้หอม
เอ้ยนมยักษ์แร่หอมนะครับนะครับโอเคโอเค
ผมนี่ไงจักรแล้มัน
บอกเพื่อนๆด้วยนะเออ
จักรแล้มัน แล้วก็จักรแล้
เอ อตั้งใจเรียนเก่งๆนะ อ่า
อ่าปลาปลา
เรียนเก่งเรียนไม่เก่งอยู่ที่ความขยันอย่างเดียวนะลูกอ่านหนังสือ
ปลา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  อ๋ออันนี้คืออะไรอ่ะ
ขยันเราก็จะเก่งได้นะครับอืม
แมวอันแรกกันเลย
โอเค บอกเพื่อนๆลาไปก่อน
บายบายครับ
อืม ลาไปก่อน อ่า เสียงเพลง บอกเพื่อนๆลาไปก่อน อ่า
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
เออโอเค แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
โอเค